16 17 ก็ไม่เห็นครบสักที
บอสนับผิดหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ผิดนะ ก็เว็บไซต์เราก็ลงไว้ 20 รุ่นอะแต่ของจริงทำไมนับได้ไม่ครบสักทีอะอ่ะมาลองเริ่มนับกันใหม่แล้วกัน อ่ะรุ่นนี้รุ่นที่ 1 นะ 2 เดี๋ยวไล่ไปเลยนะ อันนี้รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 แล้วก็รุ่นที่ 5 อ่ะเดี๋ยวกลับมา อันนี้รุ่นที่ 6 แล้วก็นี้รุ่นที่ 7 แล้วก็
บอสคะ
ครับ
แต่รุ่นนี้ในเว็บไซต์เราแยกเป็น2รุ่นไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่รุ่นนี้มีทั้งแบบมีตู้ข้างแล้วก็ไม่มีตู้ข้างเพราะฉะนั้นนับเป็น 2 รุ่นใช่ละ อันนี้นับเป็นรุ่นที่ 7 รุ่นที่ 8 อ่ะโอเค แล้วก็อันนี้รุ่นที่ 9 รุ่นที่ 10 รุ่นที่ 11 รุ่นที่ 12 อ่ะ อันนี้รุ่นที่ 13 รุ่นที่ 14 อ่ะมาด้านหลังต่อ รุ่นที่ 15 แล้วก็รุ่นที่ 16 อ่ะยังมีอีก รุ่นที่ 17 แล้วก็รุ่นที่ 18 เนี่ยลงไว้ 20 รุ่น แต่ทำไมนับได้ 18 รุ่น 2 รุ่นไหนมันหายไป ใครรู้ช่วยทักมาบอกหน่อยนะครับ